สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ก็เป็นดวงรายเดือนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ตัวตนของเรานะคะ ได้เป็น Page of Swords นะคะทุกคนนะ ราศีสิงห์เองบางทีในเดือนนี้ อาจจะคิดที่จะ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือมีไฟเต็มที่นะที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะเริ่มงานในที่ใหม่นะ หรือเตรียมพร้อมที่จะไปลุยทำสิ่งใหม่ๆนะที่เป็นการเริ่มต้นนะคะ บางทีในสิ่งที่เราไปทำมันอาจจะยากหรือเราอาจจะไม่ถนัดนะคะ มันก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้เราอาจจะมีจังหวะหงุดหงิดง่ายนะ ด้วยอะไรที่มันเหมือนแบบเราไปทำสิ่งที่เราไม่ถนัดแล้วเราอาจจะรู้สึกอืม มันเหมือนยังทำได้ไม่เต็มที่หรือรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันยังไม่โฟไปตามใจเรานะคะ ลักษณะอย่างนั้นเนาะแล้วก็อาจจะมีจังหวะอารมณ์ร้อนอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้ จะค่อนข้างแอคทีฟเยอะนะ บางคนราศีสิงห์จะออกกำลังกายเยอะมากนะ เขาฟิตนงฟิตเนสอะไรประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็ที่ผ่านมาเองบางคนอาจจะป่วยด้วยซ้ำไปเนาะ เดือน เดือนที่ผ่านมาเนี่ย สี่ดาบนะคะ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราไปพักฟื้น หรือเป็นช่วงเยียวยา สภาพจิตใจหรือร่างกายหรือสภาวะของบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะ นอกจากรอเวลานะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนพร้อมแล้ว คุณพร้อมลุยแล้วนะ แม่หมอมองมองดูแล้วนะ ในเดือนนี้ภาพบรรยากาศเองเราจะลุยเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักนะ คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานการขยับขยายนะ การ การที่บุกลุยตลาด การพบปะผู้คนเข้าสังคมมากขึ้น การแอคชั่นนะ บางทีอาจจะมี ในเดือนนี้อาจจะมีการเดินทางไปมาบ่อยๆนะ เกี่ยวกับการการงานหรือการเรียนก็ได้นะ ขยับขยายเรื่องสาขาหรือทำอะไรให้มันแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีโครงการอยู่ในหัวเยอะ แต่ว่าอาจจะติดด้วยอุปสรรคอะไรก็ตามนะ อืม ก็เลยทำให้เรายังไม่สามารถที่จะลงมือทำได้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้เองมีแนวโน้มว่าราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะลุยนะ ด้วยความที่ว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีด้วยแหละ เราอยากจะเห็นผลงานหรืออยากจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะ เพื่อที่จะเตรียมเริ่มต้น ในปีใหม่นะ ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ตัวเราเองนะ เป็นช่วงเหมือนปฏิวัติตัวเองด้วยนะ The Tower นะคะ คุณ คุณจะแบบเหมือนพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ แล้วก็บางสิ่งที่คุณเห็นว่าไม่ถูกต้องไม่ใช่นะ หรือบางอย่างที่คุณคิดว่าแบบเออมัน มีไว้ก็ลังจะมีแต่ปัญหาหรืออะไรก็ตามนะคุณจะเหมือนล้มล้างระบบเหล่านั้นหรือเลิกเหล่านั้นอาจจะหมายถึงการใช้ชีวิตหรือวิธีการคิดหรือแนวทางที่เราเคยมีในปกติอะนะคะแล้วทีนี้คนภายนอกเขามองเขาเขาก็จะมองว่าเราเฮ้ยอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวหรือเปล่านะ ด้วย Page of Swords แล้วก็ The Tower นะคะแล้วตัว The Tower เองบางทีคุณคุณอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแผนอะไรกระทันหันนะบางอย่างนะคะบางทีเราอาจจะไปรับปากคนอื่นไว้นะคะแล้วทีนี้เราอาจจะมีสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันต้องไปทำก่อนหรือมีงานเข้ามาพอดีอะไรประมาณนี้คุณอาจจะไป ยกเลิกนัดหมายกับเขาก็ได้หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกระทันหันนะซึ่งคนรอบข้างเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาแน่เอานอนกับคุณไม่ได้เลยนะบางทีนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปอะไรประมาณนี้นะคะจะเป็นไปด้วยอารมณ์แล้วก็ด้วยความที่เราแอคทีฟเยอะด้วยนะคะ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะโมโหง่ายได้ด้วยนะ นะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องจุกจิกเนาะนะคะก็เป็นธรรมดารวมไปถึงว่า มันไม่ใช่แค่ราศีสิงห์นะคะที่จะมีลักษณะอารมณ์อย่างนี้ในในช่วงเดือนนี้คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยก็อาจจะเป็นประเภทแบบผิดคิวผิดนัด อยู่ดีก็เทคุณประมาณนี้นะคะก็เลยแบบว่าสภาวะเหล่านี้เบิดมาเจอกันมันก็จะเกิดความหงุดหงิดซึ่งกันและกันเนาะบางทีไม่ใช่เป็นที่เราไงเป็นที่เขาเขาอาจจะ เปลี่ยนแผนผิดแผน มาหรือบางทีมาตะคอกมาตวาดมาอารมณ์เสียอะไรใส่กับคุณหรือเข้ามาชวนทะเลาะประมาณนี้นะคะดังนั้นก็ขอให้ควบคุมอารมณ์นะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะเพราะบางทีสมองเราคิด คิดไปเร็วอยากจะทำทุกอย่างให้เสร็จเร็วนะแต่ว่าร่างกายหรือ <laughs> หลายๆอย่างอะบอดี้หรืออะไรเงี้ยเราเรายังไม่ได้คือมันยังมูฟมูฟตามไม่ทันนะยังเคลื่อนไม่ทันนะคะก็อาจจะแบบหกล้มได้นะคะ อืมก็ให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็ ในสภาวะของเดือนนี้เนาะ ก็ คนในโหมดของคนที่มีแฟนเราอาจจะคิดเยอะ นะเราอาจจะคิดเยอะมีเรื่องเยอะแยะนะคะที่เราคิดเกี่ยวกับแฟนของเรานะรวมไปถึงเราอาจจะมีความต้องการ หมายถึงว่าคาดหวังกับแฟนของเราเยอะอยู่เหมือนกันนะคะหรือเริ่มมีการแบบเหมือนคาดหวังว่าเออเราจะต้องวางแผนสเต็ปชีวิตอะไรยังไงนะสิ่งที่เราต้องการประมาณนี้นะคะที่ที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็บางทีในช่วงจังหวะเดือนนี้เวลาเราพบเจอเพื่อนฝูงเนี่ยก็มีการคุยกันนะเริ่มเหมือนวาดฝันหรือวางแผนโครงการไว้ ด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งกับคนที่บ้านนะคะ ประมาณนี้ ความรักเองนะก็ถ้ามันมีเรื่องคิดเยอะเนาะ เราอาจจะคิดเยอะไปเองหรือเปล่านะคะอันนี้ให้ใจเย็นๆนะก็มองดูแล้วว่าเข้าอกเข้าใจกันดีนะสภาวะการคร่าวๆตรงนี้นะคะแล้วก็คนโสดมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะนะแล้วก็จะมีคนที่ เหมือนเข้ามาถูกใจซึ่งกันและกันด้วยนะให้ ให้คำปรึกษาดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นต่างชาติได้ไหมได้นะ ตรงนี้ก็ความรักก็มาในโหมดโดดเด่น เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะ นะ บรรยากาศภาพรวมเองในเรื่องการงานเองก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะให้การสนับสนุน ให้การ support นะคะ ให้อ่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องการงานค่อนข้างที่จะชัดเจน โดยเฉพาะตัวเรา ตัวเราเป็นคนขับเคลื่อน น้องๆหนูๆนักศึกษานะคะ ก็จะมีการเรียนอะไรที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วเราก็อาจจะ มีการเขาเรียกว่าขยับขยายเติบโตในเรื่องความรู้นะคะ ก็เหมือนเตรียมลงเรียนอะไรที่เยอะขึ้นด้วยนะคะ นะในภาคธุรกิจการงานเองก็ขยับขยาย บางคนก็เริ่มเข้าสู่พวกกลุ่มโซเชียลออนไลน์มากขึ้น บางคน เริ่มเข้าไปสนใจในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ เริ่มที่จะไปซื้อก็ได้นะ ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะคะ ไว้ขายในอนาคตนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กลุ่มอสังหาริมทรัพย์บางคนขายเทนะคะ เนื่องจากประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าตกงานหรือสภาวะเศรษฐกิจมันไม่เป็นไปดังใจนะคะ เราไม่มีเงินผ่อนเนาะนะคะ ดังนั้นคนที่เขามีเงินก็จะสามารถที่จะช้อนซื้อแล้วก็เก็บไว้เก็งกำไรได้ในอนาคตนะคะ อืม ในกลุ่มของการงานหรือธุรกิจเนี่ย จริงๆแล้วกลุ่มต่างชาติที่เป็นโซนเอเชียเนี่ยให้ความสนใจ ที่จะร่วมลงทุนกับเรานะคะ อันนี้ก็ลองลองลองดูเนาะ <laughs> นะ แล้วก็ใจเราเนี่ยเห็นไหม นะ เตรียมที่จะลุยแก้ไขปัญหา แล้วก็มีไฟเต็มที่นะคะ อยากจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ให้แบบลงตัวแล้วก็อย่างรวดเร็วนะคะ ค่อนข้างมีไฟ มีพลังเต็มที่ แม้ไม่ถนัดแต่เราก็จะทำเนาะ นะ ถึงแม้ว่าในใจเราอาจจะกล้าๆกลัวๆนะคะ ว่าจะไหวไหม จะไปรอดไหมนะคะ คือ ยังกังวล ยังกังวล แล้วก็บางคนยังยึดติดกับที่เดิมนะ แต่เหมือนว่า เราจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ล้ม ล้มล้างอันเดิม สิ่งเดิม ความคิดเดิม สะบัดความกลัวออกไป นะคะ แล้วก็บุกลุยนะคะ นะ ในการเริ่มต้นงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะ หนึ่งคาถาที่เกิดขึ้น <laughs> อันนี้ไพ่ซ้อนข้างล่างนะ เดี๋ยวเราจะอ่านอีกเซตหนึ่งนะคะ นะ เนี่ย มีโอกาสได้งานใหม่ๆด้วย หรือเริ่มโครงการใหม่ๆ คุณกำลังเป็นแบบเหมือนจะเป็นคนใหม่ เป็นนิว เป็นแบบเขาเรียกว่าอาจจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก่อนที่ปีใหม่จะเข้ามาด้วยซ้ำไปนะคะ เตรียมปูทางละเรียบร้อย นะ ค่อนข้างที่จะดูดีนะ เพียงแต่ว่าตรงนี้ให้เราระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะ ฉุนเฉียวนะคะ รวมไปถึงการขับรถเร็วด้วยนะคะ บางทีมีงานใหญ่หรือว่า คือต้องไปดีลกับลูกค้าต้องไปอะไรเงี้ย รีบเร่งเกินไปนะคะ นะ ก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ ดูแลเรื่องอุบัติเหตุ เป็นหลักด้วยเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็ซึ่ง ดูดีนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมูฟไพ่มาฝั่งนี้นะคะ เราดูบรรยากาศโดยรวมไปแล้วนะคะว่า เหตุการณ์จะเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็ฝั่งนู้นถือว่าโอเคเนาะบรรยากาศเราค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็สตรองมากๆนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เป็นแบ็คให้ดีแล้วก็มีโอกาสหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะรวมไปถึงการขับเคลื่อนของเรานี่แหละนะคะที่ที่เป็นคนผลักดันหลายๆเรื่องนะคะ นะก็จะเป็นมุมมองที่ดีนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะแล้วก็ในฝั่งนี้เองนะสำหรับบางคนเนี่ยยังอยู่ในโหมดของสภาวะเศร้าเสียใจนะคะตัวตนนะ The Moon นะอาจจะมีเรื่อง ที่เราอาจจะรู้สึกผิดหวังหรือยังรู้สึกนอยนะคะหรือยังรู้สึก move on ไม่ได้หรือคิดวนนะคะซึ่งสภาวะ นี้นะ บางทีอาจจะเกิดขึ้นจากอืมยังไงอะ บางคนถ้าถ้าใครที่ดีลกับคนไกลเนี่ยคนไกล อาจจะมีสภาวะอย่างนี้ก็ได้นะคะรวมไปถึงในโหมดของบางบางเรื่องที่เราอาจจะ รู้สึกคาดหวังนะคะคาดหวังในสิ่งดีๆหรือสิ่งที่จะได้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดังใจนะคะนะเราอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึกหรือรู้สึกนอยหรือยังติดค้างอยู่กับอะไรอยู่นะคะตรงนี้นะตัวตนของเรานะบางทีต้องปรับโหมดนิดนึงบางคนนอยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะยังไงต้องสู้ๆนะ ออกไปออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแล้วสภาพจิตใจเดี๋ยวมันจะแอคทีฟมันจะแข็งแรงเองนะคะ อืมอ่ะราศีสิงห์นะ ในโหมดของ ในโหมดของการงานนะคะ การงานการงานจะมีงานที่มั่นคงเนาะจะมีงานเข้ามาให้คุณทำบางคนได้ไปทำงานที่ออฟฟิศใหม่ๆหรือสิ่งงานที่เราทำอยู่แล้วนะคะมันจะมีมันอาจจะมีออเดอร์เข้ามาก็ได้นะหรืออาจจะมีงานที่คุณอาจจะมีงานที่มั่นคงอยู่แล้วมันเป็นแปดเหรียญนะคะ ในตัวของธุรกิจที่เราทำหรือบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะคะอยู่ดีก็มีการ เขาเรียกว่าเหมือน มันปังขึ้นมาเนาะหรือว่าเขาอาจจะเริ่มที่จะมียอดหรือเริ่มที่จะมีลู่ทางอะไรเข้ามานะคะคุณก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมั่นคงเลยสำหรับบางคนที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานประจำเนาะได้งานที่ดีมั่นคงนะแปดเหรียญนะคะ ตัว โหมดการงานนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะแล้วก็อาจจะบางคนได้ที่ใหม่นั่นแหละนะแล้วก็ที่ทำงานเราอาจจะมีข่าวดีนะมีการเฉลิมฉลองนะกินเลี้ยงประจำปีด้วยนะหรือบรรยากาศมันจะดูดีขึ้นนะสิบถ้วยมันมีความสุขความสำเร็จอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในโหมดของ กลุ่มของเรื่อง รายได้เนาะ เดี๋ยว อ่า เนี่ยหนึ่งคทาเกิดขึ้น สังคมเพื่อนฝูงนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะทำงานร่วมกับที่บ้านก็เป็นไปได้นะคะ หรือมีโปรเจกต์อะไรด้วยนะคะ นะ แล้วก็หนึ่งคทาเกิดขึ้นเนี่ย มีงาน มีงานเข้ามา อาจจะได้จากเพื่อนแนะนำงานหรือคุยเรื่องโครงการอะไรกันนะคะ หรือ อ่า เราได้ไปเจอคนใหม่ๆนะ ในที่ทำงานใหม่ๆที่เราจะได้ไปทำนะคะ มันมีความสุข มันมีงาน สิบถ้วยก็มี แปดเหรียญก็มีนะคะ แต่ว่ามาดูนิดนึงในกลุ่มของรายได้นะ กลุ่มรายได้นี้ยังติดอุปสรรคอยู่นะ ถ้ายังไงก็ใช้จ่ายให้มัน safe safe เนาะ บางอย่างเนี่ยที่เรา active ไปที่เราทำเนี่ยมันเป็นโอกาสที่มีเข้ามานะคะ แต่ว่าเดือนนี้ในกลุ่มของรายได้เองเอออาจจะมีเข้ามาอยู่แต่บางอย่างเราอาจจะยังติดขัดอยู่นะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ประหยัดอดออมไว้นะคะ ใช้จ่ายตามสมควรนะคะ เพราะบางเรื่องเองอาจจะยัง สิ่งที่เราทำมันอาจจะยังไม่ได้งอกขึ้นมาในเดือนนี้นะคะ เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่าง หรือสภาวะการบางอย่างอะที่ยังไม่ได้ไปตามที่เราคิดนะคะ มันติดอุปสรรคอยู่ แต่ว่าสำหรับบางคนถ้าติดเรื่องอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนนะ เราสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยแฟนได้นะคะ นะ ควีนเหรียญเลย อืม แล้วก็ การเงินเองนะคะ ใน ในเรื่องบางอย่างที่เรารอเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่ามันจะได้ มันอาจจะ เอ่อ คุณอาจจะยังไม่รู้สึกพอใจใน ในสิ่งเหล่านั้นนะคะ ที่เขาหยิบยื่นมาให้เราอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยหรือมันยังไม่ใช่นะคะ รวมไปถึงงานด้วยนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่พอใจนะ ฉันแบบเหมือนอยากจะได้ดีมากกว่านี้นะคะ แต่จริงๆแล้ว ตรงเนี้ยมันก็ในเดือนนี้มันมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับโหมดของการงานนะคะ การงานก็ยังสร้างเงินได้อยู่เพียงแต่ว่ากลุ่มกลุ่มเงินบางอย่างเนี่ยเราอาจจะถูกแบบเหมือนคนอื่นมาตัดหน้าหรือเปล่า หรือมันยังมันยังติดติดขัดอยู่อะนะคะ บางทีเช็คฝั่งลูกค้าเราอาจจะยังดีลเคลื่อนหรือเปล่า ยังไม่ออกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ safe safe นิดนึงนะ มันมีโอกาสผิดแผนได้นะ เตรียมตัวนะ แล้วทีนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภเองไม่เด่นนะ แปดดาบนะคะ ถ้าซื้อ ถ้าจะซื้ออะไรไงก็เบาๆนะจ๊ะ แม่หมอขอบอกไว้ก่อนนะ ไม่เด่นนะจ๊ะ แล้วก็ ในตัวของการลงทุนเนาะ การซื้อขายลงทุน หรือการที่เราจะไปทำอะไรเนี่ยนะคะ ยังได้รับการสนับสนุนนะ ลูกค้าให้การสนับสนุน support หรือคนใกล้เคียงเพื่อนฝูงเนี่ย อย่างบางคนค้าขาย ค้าขายแบบเป็นรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เพื่อนฝูงก็จะช่วยอุดหนุนนะคะ หรือมีลูกค้าที่น่ารักน่ารักนะเข้ามาดูแลกันนะคะ รวมไปถึงบางคนเนี่ย อาจจะมีการเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะ อาจจะเกี่ยวกับสถานพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ พักฟื้นดูแลเด็กเนอร์เซอรี่หรือฟื้นฟูนะคะ หรือทำ เอ่อ บรรยากาศเขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นร้านกาแฟแล้วบรรยากาศมันแบบว่าอบอุ่นก็ได้นะ ชิคๆอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ หรือว่าเป็นของเขาเรียกว่าอาจจะเป็นกลุ่มของของของ gift shop หรือเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะ หรือเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้ไหมนะคะ บางคนอาจจะมีกิจการเหล่านั้นที่งอกขึ้นมาเพิ่มได้ด้วยนะคะ สิ่งที่เราเหมือนคิดจะทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ นะ ก็มองว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะ อาจจะไม่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะ ที่แม่หมอพูดมานะ แต่ว่าจะได้รับการสนับสนุนอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงแรกเนี่ย เอ่อ มันยังเป็นลักษณะว่า เงินเข้าแต่ก็ยังออกอยู่นะคะ นะ เหมือน ได้มาเราก็ต้องไปจ่ายต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ยังแบบยังไม่ได้แบบปังๆอะไรเงี้ย แต่ว่ายังมีเข้ามาให้จุนเจือ ในหมวดของความรักมาดูความรักนะจ๊ะ ความรักคนโสดนะ มีโอกาสที่จะพบคนถูกใจนะ คนถูกใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ ที่กลับเข้ามานะคะ หรือว่าเพื่อนเก่าๆ หรือคนรู้จักเก่าๆเนี่ย อาจจะกลับเข้ามา แล้วเขาอาจจะมองคุณด้วยแววตาแปลกๆนะคะ นะ จากเพื่อนก็อาจจะเลื่อนไปเป็นสถานะอื่น <laughs> ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เออ แล้วเขาก็ตัวเขาตัวเขาก็อาจจะดูดีด้วยเนาะ อาจจะมีฐานะที่ดีด้วยนะ Queen of Pentacles นะคะ นะ ก็มีโอกาส แล้วก็เหมือน เหมือนหลายๆอย่างอาจจะเข้ามาในจังหวะที่ คอยผลักดันกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่นิ่งแล้วที่พร้อมที่จะ เหมือน รักแบบผู้ใหญ่อะนะคะ ก็ต้องแบบอย่าใช้อารมณ์ ต้องนิ่งให้เป็นนะคะ แล้วก็อาจจะ มี คือเขา เขาก็อาจจะเลือกคนด้วยเนาะ หมายถึงว่า เรื่องฐานะหรือความอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ ที่จะมีต่อกันนะคะ มาดูไพ่รายละเอียดนะ คนโสดนะคะ The Shadow Side นะคะ The Emperor นะคะ แล้วก็แปดคทา แล้วก็หกดาบนะ ก็มีโอกาสคนโสดจะพบรักนะคะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีใครส่งเมสเสจเข้ามานะคะ พบรักกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เราหลงไหลอยู่แล้วหรือเปล่านะ แล้วมันมีการขับเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้นนะ หรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเนาะ ต่างชาติต่างประเทศเนี่ยได้ด้วยนะคะ หรือบางทีเป็นความรักต่างวัยได้ด้วยเช่นกันนะ คนที่มีฐานะดีๆ หรือว่าหน้าที่การงานดีๆนะคะ มีการบางทีเกี่ยวข้องกับเรื่องงานได้ด้วยนะ แล้วก็มีแนวโน้มเป็นคนไกลด้วยนะคะ นะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คำแนะนำจากไพ่ Playfulness นะ ขอให้ใช้ชีวิตแบบสนุกเนาะ สนุกแล้วก็อารมณ์ดีๆนะ เวลา คือแรงดึงดูดของคุณมาจากรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ความสนุกความร่าเริงแจ่มใสเนี่ยเป็นพลังงานดึงดูดให้คนเข้ามาหาคุณได้เยอะพอสมควรนะคะ ต่อมาในหมวดของคนที่มีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ เป็นยังไงนะ ความรักนะคะ ความรักค่อนข้างเดือนนี้จะมีความสุขนะ หากเรามีปัญหาทะเลาะอะไรกันอยู่นะ เพียงแต่ว่าพวกเราเนี่ยต้อง move on จากความรู้สึกโศกเศร้าดราม่าให้ได้ก่อนนะ อืม เนี่ย แต่ว่าในกลุ่มของเรื่องราวความรักความสัมพันธ์สิบถ้วยเห็นไหมมีความสุขนะคะ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันเอาใจใส่ป้อนขนม <laughs> ดูแลแบบ take care นะคะ อบอุ่นใจนะ คุยกันอย่างสนิทสนมใจนะคะ แล้วก็เรากับเขาเนี่ยจะนิ่ง นิ่งเป็นนะคะ แล้วก็มองทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลนะคะ นะ แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่านิ่ง แล้วก็ขยับเขยื้อนเรื่องฐานะนะ ฐานะการเงินในแต่ละฝ่ายนะคะนะ เลือกที่จะนิ่งแล้วก็ใช้เหตุผลค่อนข้างที่จะมาก โดยเฉพาะแฟนเราเขาจะค่อนข้างที่จะนิ่งมากกว่าเรานะคะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยอาจจะสวิงเยอะนิดหนึ่งนะ อาจจะคิดเยอะหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อืม แล้วที่มาในหมวดไพ่รายละเอียดของคนที่มีคู่แล้วนะคะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็สามถ้วยนะคะ Queen of Cups นะคะ แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ก็คือเราจะวางเรากับแฟนเราเนี่ยต้องวางตัวนิ่งเป็นเนาะ อย่างแม่หมอบอกใช้เหตุใช้ผลนะคะ แต่ว่าเรากับเขาก็ยังสามารถที่จะพูดคุยได้ คุณอาจจะคิดว่าแฟนของคุณติดเพื่อนหรือเปล่า หรือไปปาร์ตี้เยอะไปหรือเปล่านะคะ มันอาจจะทำให้คุณคิดมากหรือเหงาก็ได้นะ บางทีช่วงนี้แฟนของเรานะ อาจจะแบบเข้าสังคมเยอะไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะ มัน มันเลยทำให้รู้สึกคุณ คือมันทำให้คุณรู้สึกแบบเหงาหรือไม่พอใจนะคะนะ สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้คำแนะนำจากไพ่ว่าไงนะคะ It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยนะคะ ความรักช่วงนี้มันยังปลอดภัยอยู่ มันยังไม่มีอะไรนะ อย่าคิดมากนะจ๊ะ บางทีคุณอาจจะคิดว่ามีคนเขามีคนอื่นไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ไม่นะ ไพ่บอกว่ามันปลอดภัยนะที่คุณจะรักนะคะ มาดูในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงเนาะ ครอบครัว ครอบครัวพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็มีงานใหม่ๆนะ อย่างที่แม่หมอบอกบางทีเราเข้าสังคมกับเพื่อนเราอาจจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนะคะ หรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเนี่ยทำให้เราได้สังคมใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรือโรงเรียนอะไรเนี่ยก็จะได้เพื่อนใหม่ๆ มีการสื่อสารใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึง บางคนอาจจะได้งานจากการแนะนำในกลุ่มเพื่อนสังคมก็ได้นะคะ หรือระหว่างเรากับพี่น้องของเราเนี่ยมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นนะคะ เริ่มที่จะลงมือทำนะคะ ในกลุ่มของครอบครัวแล้วก็สังคมออฟฟิศหรือบ้านเราเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นของความรื่นเริงนะความสุขนะคะสิบถ้วยนะคะ อาจจะมีการเลี้ยงฉลอง คริสต์มาสหรือเปล่า วันพ่อวันอะไรเงี้ยพบปะกันนะคะนะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอาจจะตกแต่งประดับไปด้วยไฟหรือเปล่าริบบิ้นนะ ริบบิ้นสีๆหรือต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยที่จะเกิดขึ้นนะมันมีความสุขนะคะช่วงช่วงเวลาแห่งความสุขก็ตักตวงเนาะเต็มที่นะคะเพื่อเป็นพลังให้กับเราลุกขึ้นมาใหม่ทีนี้อุปสรรคของเราเดือนนี้คืออะไร Page of Cups นะบางคนไปแอบชอบเด็กน้อยหรือเปล่านะคะเออก็บางทีคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าดู innocent อย่างเงี้ยนะที่คุณคิดว่าแบลแบล innocent อย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นใน เดือนธันวานี้ก็ได้นะจับจ้องเขาเป็นพิเศษนะคะ <laughs> นะรวมไปถึง Page of Cups เองบางทีอุปสรรคตรงนี้มันอาจจะเกิดจากเราก็ได้การที่เรามองโลกในแง่บวกมากจนเกินไปนะคะนะแล้วก็เหมือน เราอาจจะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง บางอย่างมันก็เลยจะเป็นเหมือนอุปสรรคของการที่ เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วเราก็เลย อาจจะเกรงใจเขาไม่กล้าที่จะทำหรือว่าเราพี่เขามาขอให้เราช่วยอันนี้เราก็เลยไม่ได้ทำงานของเรานะคะนะเป็นประเภทแบบเกรงใจนะเกรงใจเยอะไปนะบางทีมีคนเอางานมาให้เราทำเราก็เหมือนเหมือน โอ้ยต้องแบบทำให้เขาค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยแล้วงานตัวเองก็ไม่เสร็จนะคะ นะตรงนี้ก็ดูแลนิดหนึ่งนะคะรวมไปถึงการไปรักใครหรือไปชอบใครง่ายๆได้ด้วยนะคะก็อาจจะเป็นหนึ่งในอุปสรรคเหล่านั้นนะ <laughs> ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เรารู้สึกสะดุดนะคะสะดุดในช่วงจังหวะการใช้ชีวิตนะคะทีนี้สิ่งที่อยู่ในใจได้อะไรสามถ้วยนะคะราศีสิงห์อยากจะไปงานปาร์ตี้แล้วนะคะอยากจะเลี้ยงฉลองนะอยากจะประสบความสำเร็จนะคะอยากจะไปหาเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคมอะไรก็ตามนะคะสามถ้วยที่อยู่ในใจเนาะ โอเคก็ บรรยากาศก็ถือว่าไม่แย่นะคะเพียงแค่ปรับโหมดสำหรับบางคนเองช่วงนี้อาจจะไม่สบายหรือเปล่าหรือว่าอาจจะคิดมากวิตกมากจนเกินไปนะคะนะต้องหมั่นไปออกกำลังกายนะคะแล้วก็การงานการเงิน การเงินนะคะเรื่องกลุ่มของรายได้นะคะบางอย่างยังไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะแต่อย่าท้อนะให้ทำต่อไปมีงานให้ทำต่อไปนะคะเพียงแต่ว่าให้เซฟแล้วก็ต้องเหมือนวางแผนมีแผนหนึ่งแผนสองไว้นะคะบางที เช็คเขาเด้งไหมนะคะหรือว่าบางทีเรานัดนัดดิวกันไว้แล้วแล้วมันไม่ได้ไปตามนั้นนะคะอาจจะมีติดขัดอุปสรรคอะไรบางอย่างนะจ๊ะโอเคขอบคุณชาวราศีสิงห์มากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ